สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาดูหัวข้อหมู่ฟังก์ชันค่ะ ก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะในเรื่องเคมีอินทรีย์ค่ะ อ่า มาดูความหมายกันค่ะ หมู่ฟังก์ชันคืออะไรนะคะ หมู่ฟังก์ชันเนี่ยก็จะเป็นหมู่ที่แสดงสมบัติเฉพาะของสารประกอบอินทรีย์นั่นเองค่ะ ซึ่งสารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชันที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะส่งผลให้มีสมบัติที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกลุ่มแรกนะคะ สำหรับสารประกอบที่เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ ก็คือสารที่มีเฉพาะธาตุคาร์บอนและก็ธาตุไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบนั่นเองค่ะ ถ้าเราใช้หมู่ฟังก์ชันเป็นเกณฑ์ในการจำแนกนะคะ เราจำแนกได้สี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ ก็คือแอลเคน สอง แอลคีน สาม แอลไคน์ค่ะ สี่ แอโรมาติกไฮโดรคาร์บอนค่ะ เราไปดูหมู่ฟังก์ชันแต่ละประเภทกันนะคะอ่าสำหรับตัวแรกค่ะ แอลเคนนะคะ ตัวนี้จะมีหมู่ฟังก์ชันเวลานักเรียนเขียนค่ะ เขียน C แล้วก็ single bond หรือพันธะเดี่ยวค่ะ แล้วก็ C นะคะ ก็คือคาร์บอนต่อกับคาร์บอนด้วยพันธะเดี่ยวค่ะ ชื่อหมู่ฟังก์ชันนะคะ ก็คือ พันธะเดี่ยว ระหว่าง คาร์บอนค่ะ อ่า คราวนี้ถ้าเราจะเขียนสูตรทั่วไปนะคะ ตัวนี้จะเขียนสูตรทั่วไปเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวก สอง ค่ะ N คือจำนวนอะตอมของคาร์บอนนะคะ อ่า ถ้า N เป็นหนึ่ง อ่า ถ้า N เป็นหนึ่ง หมายความว่าคาร์บอนเป็นหนึ่งค่ะ ไฮโดรเจนก็จะเท่ากับ สอง คูณ หนึ่ง บวก สอง นะคะ เพราะนั้นครูยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าอ่า คาร์บอนมีหนึ่งอะตอมนะคะ หนึ่งอะตอมเลขหนึ่งเราไม่เขียนเนาะ อ่า ไฮโดรเจนก็เท่ากับ สอง คูณ หนึ่ง บวก สอง ก็เท่ากับ สี่ นั่นเองนะคะ เพราะนั้นจากสูตรทั่วไปของ แอลเคน ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวก สอง เราก็สามารถที่จะเอามาเขียนสูตรโมเลกุลได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคาร์บอน หนึ่ง ไฮโดรเจนก็จะเท่ากับ สี่ นั่นเองนะคะ อ่า ตัวที่สองค่ะ แอลคีน แอลคีน เราเขียนเป็นตัวคาร์บอนค่ะ ต่อด้วยพันธะคู่หรือ double bond นะคะ แล้วก็คาร์บอนนะ ตรงนี้ชื่อหมู่ฟังก์ชันค่ะ ก็คือพันธะคู่ระหว่างอะตอมของคาร์บอนนั่นเองนะคะ สูตรทั่วไปเขียนยังไง เนื่องจากว่าตัวนี้มีพันธะคู่ระหว่างอะตอมของคาร์บอน เพราะฉะนั้นจำนวนไฮโดรเจนนะคะ ก็จะน้อยกว่าจำนวนไฮโดรเจนในแอลเคนสองอะตอมค่ะ เราก็จะเขียนสูตรทั่วไปได้เป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ แอลไคน์นะคะอ่า ตัวนี้จะเขียน C ก็คือคาร์บอนนะคะ ตามด้วย triple bond หรือพันธะสาม ตามด้วยคาร์บอนค่ะ อ่า ตัวนี้ชื่อหมู่ฟังก์ชันก็คือ พันธะสาม ระหว่างอะตอมของคาร์บอนนั่นเองค่ะ สูตรทั่วไปนะก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสอง การที่มีพันธะสามระหว่างอะตอมของคาร์บอนนะคะ ก็จะทำให้จำนวนไฮโดรเจนเนี่ยลดลงไปอีกค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นแอโรมาติกไฮโดรคาร์บอน สำหรับแอโรมาติกไฮโดรคาร์บอนจะมีวงเบนซีนเป็นหมู่ฟังก์ชันค่ะ ก็คือเขียนพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวในวงเบนซีนที่ต่อกันเป็นวงหกเหลี่ยมนะคะ จริงๆแล้วโครงสร้างของเบนซีนเนี่ยเป็นโครงสร้างเรโซแนนซ์ พันธะระหว่างคาร์บอนทุกพันธะจะมีความยาวพันธะเท่ากันนะคะ เป็นการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน หนึ่ง กับอีกครึ่งคู่ก็คือทั้งหมด สาม อิเล็กตรอนนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ภายในวงเนี่ยมีความยาวพันธะเท่ากันนะคะ อ่า คราวนี้ตัวนี้แดดไว้ค่ะ อ่า ไม่เขียนสูตรทั่วไปนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สองค่ะ อ่า เป็นกลุ่มที่มีอะตอมของธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะ ก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะ ก็มีออกซิเจนเพิ่มเข้ามาในหมู่ฟังก์ชันด้วยนะคะ ตัวแรกค่ะ เขียนง่ายๆนะคะ ตัวแรกแอลกอฮอล์นะ หมู่ฟังก์ชันก็คือเป็นตัว โอ เอส นะ ตรงนี้ขีดด้านหน้าเนี่ยก็คือแทนพันธะเดี่ยวนะคะ ขีดที่เราเขียนแล้วก็ตามด้วย โอ เอส นะ ก็คือพันธะเดี่ยว พันธะเดี่ยวตรงนี้จะไปต่อกับอะตอมของคาร์บอนนะคะ อ่ะ ก็แล้วก็ตามด้วย โอ เอช นะคะ หมู่นี้มีชื่อว่าหมู่ไฮดรอกซิลค่ะ ไฮดรอกซิลนะคะ อ่า หรือเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ไฮดรอกซิล โอเค สูตรทั่วไปนะคะ เราก็เขียนแค่ อ่ะ เติม R เข้าไป ก็คือ R เนี่ยจะเป็นหมู่ แอลคิล ที่ต่อกับหมู่ไฮดรอกซิล ก็คือต่อกับ โอ เอช นะคะ เราก็จะได้สูตรทั่วไปเป็น อาร์ โอ เอช เป็นสูตรทั่วไปของแอลกอฮอล์ค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ อีเทอร์ค่ะ อ่า สำหรับ อีเทอร์ นะคะ เราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นพันธะเดี่ยวนะคะ พันธะเดี่ยวจะไปต่อกับอะตอมของคาร์บอนนะ แล้วก็ O ก็คือออกซิเจนนะคะ แล้วก็ตามด้วยพันธะเดี่ยว อ่า ถ้าเราเขียนแค่นี้ค่ะ ชื่อของมันก็คือหมู่ออกซีนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็คือ O นะคะ หมู่ออกซี O Y R O X Y นะคะ ต่อไป อ่า หรือเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือพันธะเดี่ยว ออกซิเจน แล้วก็พันธะเดี่ยว ตามด้วยหมู่ แอลคิว ก็คือเขียนแทนด้วย R ถ้ามี R ด้วยนะคะ เราจะเรียกชื่อหมู่นี้ว่าหมู่แอลคอกซีค่ะ อ่า เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ แอล คอกซี นะคะ อ่า สูตรทั่วไปนักเรียนก็เติม R เข้าไปค่ะ R ต่อกับหมู่ออกซีหรือแอลคอกซีตามด้วย R นะคะ เนื่องจากว่ามี R หรือมีหมู่ แอลคิล สองหมู่ อ่ะ ตัวหนึ่งเราอาจจะใส่ prime หรือใส่ dash เข้าไปแบบนี้นะคะ เป็น R คนละตัวกันเนาะ เป็นหมู่ แอลคิล อยู่สองหมู่นะคะ ที่ต่อกับหมู่ฟังก์ชันของอีเทอร์ ต่อไปค่ะ อ่า แอลดีไฮด์ค่ะ แอลดีไฮด์นะคะ หมู่ฟังก์ชันก็เขียนเป็นพันธะเดี่ยวตามด้วยคาร์บอนค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น double bond แล้วก็ตามด้วยออกซิเจนนะคะ แล้วก็เป็นพันธะเดี่ยวค่ะ แล้วก็ตามด้วยไฮโดรเจนนะคะ หมู่นี้มีชื่อว่าหมู่คาร์บอกซานดีไฮด์ค่ะ หมู่คาร์บอกซานดีไฮด์เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ คาร์บอกซานดีไฮด์นะคะ อ่า ตัวนี้ก็แค่เติม R เข้าไป แล้วก็จะได้สูตรทั่วไปแล้วค่ะ เติมหมู่ แอลคิล ต่อด้วยพันธะเดี่ยวนะ คาร์บอน double bond แล้วก็ออกซิเจน พันธะเดี่ยวนะคะ แล้วก็ตามด้วยไฮโดรเจนค่ะ มีชื่อว่าหมู่คาร์บอกซานดีไฮด์นะคะ เป็นหมู่ฟังก์ชันของแอลดีไฮด์นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เป็นคีโตนค่ะ นะ คีโตนหมู่ฟังก์ชันก็ง่ายๆค่ะ พันธะเดี่ยว C อ่ะ คาร์บอนนะคะ double bond ต่อกับออกซิเจน แล้วก็พันธะเดี่ยวค่ะ หมู่นี้มีชื่อว่าหมู่คาร์บอนิลค่ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ คาร์บอนิล อ่า หมู่คาร์บอนิลนะคะ มีพันธะเดี่ยวสองฝั่งของคาร์บอนเลยนะ เราก็แค่เติม R เข้าไปค่ะ ตรงนี้ก็เป็น R หรือหมู่ แอลคิล นะคะ double bond แล้วก็ออกซิเจนค่ะ พันธะเดี่ยว แล้วก็เติม R มี R สองตัวเพิ่ม dash ไปอีกตัวหนึ่งนะคะของ R เพื่อให้รู้ว่ามัน R คนละตัวกัน หมู่ แอลคิล มีสองตัวนะคะ อ่า หมดหรือยัง ดูต่อค่ะ อ่า ยังมีอีกสองตัวนะคะ ก็คือ เอ่อ กรดคาร์บอกซิลิก หรือ carboxylic acid แล้วก็เอสเทอร์นะคะ อ่ะ ดูหมู่ฟังก์ชันของคาร์บอกซิลิกนะคะ ก็คือ carboxylic acid นะ หรือกรดคาร์บอกซิลิก ก็คือหมู่ตัวนี้ค่ะ พันธะเดี่ยว C double bond O แล้วก็ตามด้วย โอ เอช ค่ะ นะคะ หมู่นี้มีชื่อว่าหมู่คาร์บอกซิลค่ะ อ่า หมู่คาร์บอกซิลนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ C อ่า คาร์บอกซิลค่ะ อ่า เขียนสูตรทั่วไปเขียนยังไง ก็จะเป็น R อ่า เติมหมู่ แอลคิล เข้าไปนะคะ อ่า เดี๋ยวลบตรงนี้ เขียนใหม่เป็นพันธะคู่ค่ะ O แล้วก็ โอ เอช อ่า เสร็จแล้วสูตรทั่วไปนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ อ่า เป็นตัว เอสเทอร์ค่ะ เอสเทอร์นะคะ อ่า เอสเทอร์นะคะ อ่า เขียนได้สองแบบค่ะ ก็จะเป็น C Double bond O แล้วก็ขีด O แล้วก็พันธะเดี่ยวอีกนะคะอ่าถ้าเขียนแค่นี้ค่ะ เราเรียกว่าหมู่คาขออภัยค่ะ ออกซีค่ะ ออกซีคือตรงไหนนะคะ ออกซีก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นส่วนที่เป็น O เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับหมู่ฟังก์ชันของอีเทอร์เลยใช่ไหมคะอ่าส่วนที่เป็น O เนี่ย อีเทอร์ก็คือหมู่ออกซีนะคะ แล้วค่อยมาตามด้วยตัวนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นตัวนี้เหมือนอะไรคะ เหมือนกับหมู่ฟังก์ชันของคีโตนนั่นเอง ซี โอ มีชื่อว่าหมู่คาร์บอนิลนะคะ เพราะนั้นสองส่วนรวมกัน ส่วนนี้ส่วนที่เป็นออกซิเจนอ่านว่าออกซี ส่วนที่เป็นคาร์บอนที่ต่อกับออกซิเจนเนี่ยก็คือคาร์บอนิลนั่นเองนะคะ ก็อ่านรวมเป็นออกซีคาร์บอนิลค่ะ อ่า ออกซีคาร์บอนิลนะ ครูเขียนใหม่นะคะ อ่ะ ก็จะเป็น C double bond O แล้วก็ O แล้วก็ขีดค่ะ อ่ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ เขียนเป็น ออกซีคาร์บอนิลนะคะ อ่า มันเหมือนมีหมู่ฟังก์ชันสองหมู่มารวมกันนะคะ จริงๆเนี่ยพวกเอสเทอร์เนี่ยเกิดจากปฏิกิริยา esterification นะคะ เป็นการรวมของสารประกอบอินทรีย์สองประเภทค่ะ ก็คือแอลกอฮอล์กับพวกกรดคาร์บอกซิลิกนะคะ ก็เลยกลายเป็นหมู่ฟังก์ชันใหม่เป็นหมู่ออกซีคาร์บอนิล เวลาอ่านชื่อเนี่ยเสมือนมีหมู่ฟังก์ชันอยู่สองหมู่นะคะ อ่ะ ก็เป็นออกซีคาร์บอนิล หรือเราจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ ก็จะเป็น C O แล้วก็ O ตัวนี้ถ้าเติมหมู่ แอลคิล ก็จะเป็น R นะคะ ก็ถ้าเป็นหมู่นี้ค่ะ เสมือนกับ โอ อาร์ เนี่ย เราอ่านว่าอะไรคะ แอลคอกซี นะคะ แล้วก็ตามด้วย ซี โอ ก็คือคาร์บอนิลนะ เพราะนั้นชื่อก็คือเป็นหมู่ออกซี ขออภัย เป็นหมู่แอลคอกซีค่ะ อ่ะ เป็นหมู่แอลคอกซีนะคะ คาร์บอนิลค่ะ อ่า เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นค่ะ แอลคอกซีนะคะ แอลคอกซี คาร์บอนิล โอเค เสร็จแล้วนะคะ หมู่ฟังก์ชัน เดี๋ยวครูขอเขียนใหม่นะ ในรูปแบบที่ตัดขีดออกไปนะคะ นักเรียนจะได้ไม่งงนะ ะ ก็จะเป็นขีดตรงนี้ C O แล้วก็ O แล้วก็ขีด R ค่ะ อ่า คราวนี้นะคะ สำหรับสูตรทั่วไป นักเรียนก็แค่เติม R เข้าไปนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น R ต่อกับหมู่ฟังก์ชัน C O O แล้วก็ R ค่ะ มี R สองตัวทำไงคะ อีกตัวหนึ่งเติม dash หรือเติม prime เข้าไปนะคะ แบบนี้ นะอ่าอันนี้ก็คือทั้งหมดของกลุ่มที่มีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะคะ ไล่เรียงมาทั้งหมดตั้งแต่แอลกอฮอล์ อีเทอร์ แอลดีไฮด์ คีโตน คาร์บอกซิลิกแอซิด แล้วก็สุดท้ายก็คือเอเธอร์นั่นเองนะคะ ต่อไปกลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นกลุ่มที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบค่ะ อันนี้ก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ ประเภทแรกค่ะก็คือเอมีนนะคะ เอมีนหมู่ฟังก์ชันเนี่ยเราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ค่ะนักเรียน ถ้าเขียนพันธะเดี่ยวตามด้วย เอ็น เอช สอง นะคะ หมู่นี้ก็คือหมู่อะมิโนค่ะ อ่า เราจะเรียกชื่อพวกนี้ก็คือหมู่อะมิโนนะคะ หมู่อะมิโน เอ่อ อะ อะมิโนนะคะ อ่า พวกนี้คือหมู่อะมิโนนะ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้ค่ะนักเรียน ไฮโดรเจนลดลงไปหนึ่งอะตอมนะคะ ก็จะเหลือเป็น N อ่า ขีดแดดไว้ตรงนี้ก็คือพันธะเดี่ยวนะคะ อ่า ที่ขีดตรงนี้คือพันธะเดี่ยว ไฮโดรเจนลดลงเหลือหนึ่งอะตอมนะ หรือจะเป็นตัวนี้ค่ะนักเรียน อ่า ไฮโดรเจนลดลงไปอีกหนึ่งอะตอมนะคะ ถามว่าไฮโดรเจน อ่า ไฮโดรเจนที่ลดไปหนึ่งอะตอมเนี่ย มันหายไปไหนนะ อ่า พันธะที่เว้นเอาไว้เนี่ย มันจะไปต่อกับพวกที่เป็นคาร์บอนนะคะ กลุ่มที่เป็นไฮโดรคาร์บอนนั่นเองนะคะ อ่า คราวนี้ดูสูตรทั่วไป ถ้าเป็นตัวแรกค่ะ เราก็เติม R เข้าไปนะคะ นักเรียนก็จะได้ อาร์ เอ็น เอช สอง ก็จะได้เป็นสูตรทั่วไปแล้ว เห็นไหมคะ อ่า ต่อไปถ้าเป็นตัวที่สองค่ะ อ่า ถ้าตรงนี้เป็นขีดแดดไว้แบบนี้ อ่า ตรงนี้เป็นพันธะเดี่ยว นักเรียนก็เติม R เข้าไปนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นตัวนี้ค่ะ N ด้านนี้ต่อกับไฮโดรเจนนะคะ ด้านนี้ก็จะต่อกับ R ด้านนี้ก็จะต่อกับ R ก็คือหมู่ แอลคิล อ่า ทำยังไงมี R สองตัวเติมแดดเข้าไปค่ะ อ่า ตัวต่อไปนะคะ ถ้าไฮโดรเจนลดลงไปหนึ่งอะตอมไม่มีไฮโดรเจนเลย เพราะนั้นที่เหลือไปต่อกับอะไรคะ ไปต่อกับหมู่ แอลคิล ค่ะ ตรงนี้ก็ต่อกับหมู่ แอลคิล R นะคะ ตรงนี้ก็ต่อกับ R ตรงนี้ก็ต่อกับ R คราวนี้มี R สอง สามตัวทำไง R อาจจะเพิ่มหนึ่งตัวเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ เป็นแดดไป ตัวนี้ก็มีแดดแดดสองตัวเลยนะคะ มีขีดสองขีดนะ หมู่นี้ก็คือ อ่ะ หมู่อะมิโนก็เป็นหมู่ฟังก์ชันของเอมีนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ เอไมด์นะคะ เอไมด์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ต่อเนื่องมาจากหมู่เอมีนนะคะ เนื่องจากว่าเอไมด์เนี่ย มันก็จะมีส่วนที่เป็นมีหมู่ เอ็น เอช สอง อยู่ด้วย หมู่ฟังก์ชันเขียนแบบนี้ค่ะ มีขีด ซี โอ แล้วก็ เอ็น เอช สอง นะคะ อ่า หรืออีกตัวหนึ่งขีด ซี โอ อ่า ตัวนี้ก็คือไฮโดรเจนหายไปหนึ่งอะตอมนะ ไฮโดรเจนเหลือหนึ่งอะตอมนะคะ คล้ายๆกับเอมีนนะ แต่ว่ามีหมู่ ซี โอ เพิ่มเข้ามานะคะ ตัวนี้มี ซี โอ ไฮโดรเจนหายไปอีกหนึ่งอะตอมค่ะ อ่า ก็จะเหลือแค่พันธะเดี่ยว อ่า พันธะเดี่ยวไม่มีไฮโดรเจนเลยนะคะ อ่า ไอ้พันธะเดี่ยวที่เหลือเนี่ยก็จะไปต่อกับอะไรเอ่ย ก็จะไปต่อกับ หมู่ R นั่นเองนะคะ ก็คือหมู่ แอลคิล นะคะ หมู่ฟังก์ชันในที่นี้เราเรียกชื่อว่าหมู่ เอไมด์ เป็นไงคะ ชื่อเหมือนกันกับประเภทเลยใช่ไหม เพราะนั้นง่ายเลยนะคะ อ่า หมู่ เอไมด์ นะ ก็จะเป็นหมู่ฟังก์ชันของพวก เอไมด์ ชื่อกับประเภทเหมือนกันนะคะ อ่า คราวนี้สูตรทั่วไปเขียนง่าย เราก็เติม R เข้าไปนะคะ ก็จะได้ C O N H สอง สูตรทั่วไปของตัวแรกนะคะ กรณีที่ไฮโดรเจนมีอยู่ สอง อะตอมของหมู่ เอ็น เอช สอง นะ ต่อไปค่ะ R C O อันนี้ก็จะเป็น N ต่อกับ S หรือตรงนี้ก็จะเป็น R นะคะ มี R สองตัวทำไง ใส่ตัวหนึ่งเป็น แดช ค่ะ อ่า ตัวสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็น R C O แล้วก็ N นะคะ ต่อกับ R สองตัวค่ะ อ่า เพราะนั้นมี R ทั้งหมด สาม ตัว มีหมู่ แอล คิว สาม ตัวนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง อ่า ตัวที่สาม ก็ใส่ไปสองขีดแบบนี้ค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ หมู่ฟังก์ชันของสารประกอบอินทรีย์นะคะ อ่ะ เราก็สามารถที่จะใช้ในการจำแนกประเภทของสารประกอบอินทรีย์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของหมู่ฟังก์ชันนะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ